ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจัก ลงมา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 
มามามา
ลงมาลงมาอะไรเนี่ยลงมากุบารจิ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 เอามาเขามึงกุบารจิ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 กินมาเขากุบารจิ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 กุบารโอ้โหกุบารจิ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 กุบารอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติตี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 สีก็เลยสีก็เลยอานะยันโตอานะยันโตกายะสังสีเอามาไหม
มา ลองกินหรือไม่กิน
เอามากันนี้เอายัดนี่โอ้ยเหี้ยเอ้ยพ้นเตะกู หาย
มาเที่ยวอาจารย์
เอาแดกมา แล้วอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยกูบารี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 มึงมาไม่ดีปั๊บจะกูตีเลยนะมึงเอายังไงกูบารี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  ตักสะพาวุธังก่อนได้เปรียบไอ้เหี้ยงอนี่มาดิ กูบารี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 กายเยกายเยเจตัวเดียวสักขะพาวุธังสักขะพาวุธังตำรวจด้วยเนี่ยนี่สักขะพาวุธังสักขะพาวุธังสักขะพาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะ
โดนอะไรมาไม่ใช่ปู่ไม่ใช่อะไรนี่
สะภุสะเวสะภุสะมายังไงสักขะพาวุธังให้หมากไม่แดกสักขะพาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะไป
ไม่ใช่ปู่
ไป มึงจะอยู่ทำไมอะฮะตำรวจด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยสักขะพาวุธังสักขะพาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะถ่ายอยู่นะ เวลาเดินนี้สักขะพาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเอาช่วยสักขะพาวุธังสักขะพาวุธัง
จับช่วยกันจับซ้ายขวา
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
แขนขาจับให้หมด
สักขะพาวุธังสักขะพาวุธังสักขะพาวุธังเวสะภุสะ
เออไอ้ความตัวใหญ่ของตัวเองไปนั่งทับเลย
สะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะไป มายังไงสักขะสะจับขาดิสักขะพาวุธัง สะเวสะภุสะเวสะภุสะ
ไปนั่งทับมาเดี๋ยวตื่นมาต้องเข้าขวดกันนะ
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะมึงมายังไง มึงมายังไงใครใช้มึงมาใครใช้มึงมาสักขะพาวุธังสักขะพาวุธังสักขะพาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะมึงมายังไงฮะอีห่า สักขะพาวุธัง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 สักขะพาออกไป ไป ออกไปมึงจะออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออกมึงจะยอมไม่ยอมมึงจะออกไม่ออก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 ฮะ ไปให้ไกลออกไม่ออกสักขะทาวุธังไปให้ไปมึง สักขะทาวุธัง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 เวสะหุสะเวสะหุสะสะหุสะเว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 สะหุสะสะหุสะ ทาวุธังหูสักขะทาวุธัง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 เวสะหุสะสะหุสะเวสะหุสะ ออกเอา มึงจะออกไหมมึงยอมยังยอมแน่นะมึงมาจากไหนก็ใช้มาบอกดิ ใครใช้มา
ไม่รู้
แล้วมึงมาได้ยังไงอยู่นานยัง แล้วมึงอยู่นานยัง ไปนะ ไปมึงจะไปยังไงอ่ะบอกดิอ่ะมึงจะไปยังไงฮะ นะจะไปยังไง จะหลุดไปยังไงให้กูส่งไหม ส่งนะ เอ้ยนะมานี่ขึ้นมา เวนนี่ ไป ไปนะ ไปนะมึงนะนึกถึงบุญไว้มึงนะตอนที่อยู่ทำบุญหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ สัตว์เตสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อน
หัวล้อหัวล้อ
ลองเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรนะร่างนี้อีกเลยนะไปเกิดหรือเปล่าไปเกิดเปล่า
ครับ
ไปเกิดนะมึงนะ เขาก็ถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพระยายมราชเข้าใจไหม สัตว์เตสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรร่างนี้อีกเลยนะเข้าใจนะไปนะบริวารข้านะบริวารข้าจงมารับดวงจิตดวงวิญญาณนะ ที่สิงสถิตอยู่ในร่างนี้นะไปชดใช้เวรชดใช้กรรมนะไปกับเขาไปกับเขาไปกับเขาด้วยไปกับเขาไปกับเขาไปกับเขาไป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 มารับไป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 ไป ไป ไปมึงออกไป ออกไป มึงออกไป มึงออกไป ออกไป อย่าเพิ่งตัดนะรู้ป่ะดูจะฟังจะถามโดนอะไรมาบ้าง โอ้ยมีดกูไปไหนวะเนี่ย
เอามีด
นู่นไงนู่นไง
อ๋อไอ้หายกูก็มีดหายโอ้
ตาแผ่นดินยังช่วยไม่ได้อีก จริงๆตาแผ่นดินจะแรงนะจากรู้
เวรกรรม ไป ออกไป ไป ออกไปมารับไปออกไป รับไปซะมาไป เอาไปซะ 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 โอ้มาเอาไปซะ โอ้ เอาไป เอาไปซะ เอาไปเลยมึง เอาไปเอาเก้าอี้มาดิเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งไอ้
มีก๊อกสอง
มีอันนี้มีก๊อกสอง
มีก๊อกสอง
น่าจะ
ไม่ไป
ว่าแล้ว
มายึดใหม่มายึดใหม่เลย
มา ยังไม่ไปยังดื้อ แก๊อกสอง
เวสะ เจอใจก็บอก
จับเลยจับเลยเข้าตำแหน่งเดิมเลยเข้าตำแหน่งเดิม
เข้าจุด
ตำแหน่งเดิมล็อกให้อยู่ ตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิม
แหละ
นั่นแหละนั่นแหละ เอาให้อยู่เอาให้อยู่
หลอกเก่งหลอกเก่ง
ไม่หรอก มึงมันนานไงมันนาน
มันนานอ่ะ
เดี๋ยวงงมันยอม
โดนมานานแล้วเนี่ย
มันดื้อ
ทำไมมันยอมนะอาจารย์นะ
ไม่ยอมหรอกมันยอมหาเลย หลุดมันเอาไปวิ่งออกไปเอง แต่ดีเอาไป
เอาจับให้อยู่เดี๋ยวช่วยกันตำแหน่งเดิมอ่ะ มาเตะผู้ชาย ไปช่วยเขาหน่อย ไม่อยู่ไม่อยู่เอาร่างกายแข็งแรงมาช่วยหน่อย
สะเว
อาจารย์แม่ช่วยด้วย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 
ได้ช่วยไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจะซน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 เจ็บซน เจ็บซนเจ็บซนเจ็บ
อาจารย์แม่ช่วยไม่ได้
เจ็บอะไรนะ เจ็บซนแต่ว่าเจ็บอ๋อเจ็บส้น พวกกับ
เวสะภุสะเวสะภุสะไปสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปเลยมึงอาจารย์ที่อะไรก็ช่วยไม่ได้หรอกไป สักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
ลองให้อาจารย์ช่วยด้วยอาจารย์ก็ช่วยไม่ได้
ลองให้อาจารย์ช่วยไอ้สัตว์ไป สักขะทาวุธังไป ดับไปหลุดไปดับไปหลุดไปออกไปสักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะ
หลังเอาเปรียบอะไม่จับสี่คนเลยอะ
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
จับจนเจ็บส้นอ่ะเจ็บส้นเจ็บส้น
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ มึงตายตายไปตายไปไอ้พวกชอบโกหก
อยู่มานานยังเนี่ย
อยู่มานานแล้วนี่มึงอะ
อยู่มานานยัง แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ
อาจารย์อะไรส่งมา อาจารย์อะไรที่พูดเมื่อกี้
อาจารย์แม่
อาจารย์แม่ ฮะ
อาจารย์แม่เหรอ
อาจารย์ อาจารย์แม่
อาจารย์แม่คนนั้นเปล่า
ใช่คนที่ออกมา
ฮะ
อ้าว
ผมให้อาจารย์แม่ช่วยร่างผม
แล้วอาจารย์แม่
อ้าวเหรออาจารย์แม่ช่วยร่าง
อ๋ออาจารย์แม่ช่วยร่าง หรือว่าอาจารย์แม่ส่งมา
โอ้กูก็ล่อก่อน
แล้วไป
ออกไป ออก สักทาวุธ จริงๆกูเคาะไม่น่าเจ็บนะ เคาะเบาๆไอ้เหี้ยร้องดิ้นร้องงอ มึงก็ออกไป โอ้ยไอ้ห่า โอ้ย โอ้ย
จับเอาจริงเอาจังเลยมั้งเนี่ย
นี่ไม่รู้ล็อกที่เลย ดูตัวซะก่อนใครนี่ใครจิตนะ
ล็อกขาที่
แหมดูตัวจิตซะก่อน
เดี๋ยวแต่ข้างหน้าเลยข้างล่างยังร้องเลยเจ็บต้นเจ็บต้น
ดูแต่ละคนสิเนี่ยสี่คนเนี่ย
อยู่ไซส์แต่ละไซส์
400 โล
เจ็บต้นเจ็บต้น
ไปเลย
ไปแน่
ออกไป
เมื่อกี้บอกว่าไป
ไปตามทวารทั้งต่างๆนะไปออกไปซะไปเลยไป ไป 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 ออกไปออกไปออกไปหลุดไป ไปกับลมซะไปมึงไปกับลมซะมึงออกไปกับลมซะมึงกลับไปซะออกไปกับลมซะไปกับลมซะ มึงไปกับลมซะมึงไปกับลมซะไปกับลมซะมึง ไปกับลมซะ
ไม่ใช่ดีดปังหงายท้องนะ
ไปกับลมซะมึง
อ้าวลมสิ โอ้โหจับคนเดียวไม่อยู่อ่ะอะไรวะ
เจ็บต้นเจ็บต้นเลยพวกบ่นเจ็บต้นเลย กดซะ ตำรวจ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 
กับพระเต็มที่เลยนี่ตำรวจนะไม่ดูอยู่สอนอไหนเหมือนกัน
ชลบุรีชลบุรี
อยู่ชนนะอยู่ภาคสองภาคสองภาคสี่วะ
ไหวไหมอ๋อยังอยู่
อ๋อยังอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้ตัวแล้ว รู้ตัวแล้ว
ผมเจ็บตรงนี้
ความเจ็บอยู่ตรงนี้
เป็นปีแล้วเหรอ
ไปพรโทรมันยอมแล้วเนี่ยไปโดนอะไรมาวะ
โดนอะไรมาพี่
เดี๋ยว
ซักมาเปล่าหรือไง
โทษนะ
อยู่สพชลบุรี ฮะ สนามบินสุวรรณภูมิ เอาอยู่สุวรรณภูมิเป็นตำรวจตรวจไอ้ตำรวจตรวจคนเขาเรียกอะไรตม ยศอะไรแล้วตอนนี้ ฮะเป็นดาบนะ
แต่บางครั้งคนอยู่ชลบุรี
อยู่ลำบากอยู่ชลบุรีแล้วไปโดนจากไหนมาเมียทำใส่หรือใครทำใส่ผู้หญิงทำใส่ เจ้าชู้ไอ้เหี้ย ตอนสมัยนู้นแม่งเหี้ยเย็ดเข้าไปทั่วแม่งเขาโมโหแล้วล่อดิ
แล้วผมก็เลยไปวัด
เออ
พอผมเริ่มนั่งสมาธิมันก็เปิด
ก็มันก็มีมันจะแดกเข้าไปเอ้าเหี้ยไม่ทันได้แดกเลยแดก ไป
ก่อนได้ครับท่าน
กินไปก่อน อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่มนตรีเอากระป๋องให้เขาก่อน อาบน้ำมันแล้วกิน มันต้องแก้หลายๆครั้งรู้ป่ะฮะไม่รู้ว่าแม่งไอ้เหี้ยตามจบหรือเปล่าเข้าใจไหม
กินไปอีกกินไปกินเยอะ
กินเข้าไปเยอะ กินให้มันล้าง โอ้ยเหี้ย
มาเงียบๆนึกว่าไม่มีอะไรนะ มาคนเดียวด้วย
ไอ้เหี้ยมาคนเดียวนั่งไม่เงียบเลย มาถึงดูตัวเองปั๊บไอ้สัตว์แม่งกูยังไม่ทันตั้งตัวเลย ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ผมเป็นตั้งแต่ ดูอาจารย์ไลฟ์สดที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวดูไลฟ์สดก็มีอาการเลยเนี่ย
กูอ่ะ นี่นะตำรวจนะบอกให้ว่าไม่ว่าจะเป็นทุกอาชีพโดนหมดนะ รู้สึกกูว่าตำรวจเยอะ
เจ็บไหมความรู้สึกของบ้าน เจ็บมากไหม ตอนนี้เจ็บ
เจ็บใช่ไหมมากไม่ได้ตีแรงนะไปดูในคลิปได้
ผมก็เห็นคนนั้นแล้ว
ไม่ใส่กันอะไร
ไม่น่าจะเจ็บ
แล้วตัวเองเราโดนด้วยตัวเองเลยมั้ย
โอ้โหแทบขาดใจ
แทบขาดใจเลยเหรอ
ไม่เห็นคนจับคนจับแค่ขาดใจ
พี่รู้ไหมว่ากี่คนเนี่ยขาพี่2 คนเป็น4ข้างบนอีก2เป็น6
ไม่ดูไซส์แต่ละคนดูไซส์แต่ละคน
6 คน
ดูไซส์แต่ละคน เจ็บส้นเจ็บส้นเอ๊ะเขาพูดภาษาอะไรขาที่ขามกากแล้วเจ็บส้นเจ็บส้น
ไปอาบน้ำนะไปเติมน้ำเพิ่ม
เติมน้ำเพิ่มแบบยังห่างเลย
อะไรวะ
เอามันกัน
ทำให้มี
โอ้ยแม่เองไม่เป็นไรหรอก
อาบน้ำ
แม่ตัวเรื่องล่าง
อาบน้ำเอามา แก๊งไหนอะเดี๋ยวแก๊งมา